สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมก็จะมาเสนอชุดสี่เด้งโดยที่ไม่ใช้อลินไม่ใช้ชุดฤดูร้อนฤดูร้อนเอ้ยร้อนซ้ำทำไมฤดูใบไม้ร่วงฤดูอะไรต่างๆนานานะครับ จะมาเร็วๆสุดๆเลยเลยนะมันจะได้ไม่เสียเวลาก่อนอื่นนะครับทรงผมนะครับเป็นทรงผมไฟสีดำนะครับ บวกเกรดนะครับแล้วก็ชุดนี่เอาเป็นเนี่ยชุดทางบกสีขาวสีดำอะไรก็ได้นะครับ มันบวกเกรด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนานกับไวนะครับรองเท้าก็เป็นรองเท้าราศีต่างๆนะครับส่วนศีรษะ นี่นะครับโอ้ยไหนวะ นี่ครับเป็นแสงสว่างของอากรหน้าก็เป็น ศรัทธาของอากรนะครับคอก็เป็น อะไรวะปรารถนาของอากรถุงมือเนี่ยสำคัญเลยนะครับแหวนคู่รักเลเวลสิบเอ็ดเลยนะครับต้องเป็นเลเวลสิบเอ็ดหรือว่าสิบสองขึ้นไปตั้งแต่สิบเอ็ดขึ้นไปนะครับไม่งั้นโกดมันจะไม่ได้ขนาดนี้มันต้องเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเอ้ย สองเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแต่นี่เป็นสามก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนหลังนะครับหลังก็ต้องเป็นนี่ครับพลังของอากรนะครับสัตว์เลี้ยง อ่าเป็นมังกรอัคคีขั้นสามนะครับมาดูครับมันจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะเป๊ะๆเลยนะครับหรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปจะเป็นชนสีเด้งนะเป็นเกรดสี่เด้งกับว่าชนสีเด้งเกรดเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆเลย นี่ครับก็มาทดสอบกันเลยนะครับไปดูเลยนะครับ ไหนวะ อ่านี่เป็นนะกิ้งก่าโทสังกิ้งก่า normal นะครับหรือด่าอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องพึ่งอลินนะครับเป็นสีเด้งเลยนะครับ อ่าเราจะมาทำแบบเร็วๆเลยนะเพื่อจะได้ไม่น่าเบื่อไม่ใช่มานั่งพูดช้าๆเอื่อยๆไม่เอาแล้วอันนี้ต้องมาเร็วๆเลยนะครับอ่านี่หนึ่งเด้งนี่สองเด้งนะครับนี่สามเด้ง นี่อ้าวแป๊กเลยนะครับนี่ อีกสี่เด้งนะครับเป็นสี่เด้งนะครับเห็นไหมเต็มหลอดสีแดงเต็มหลอดเลยนะครับ อ่าแล้วก็เกรดได้แล้วนะครับอันนี้ก็ความสามารถพอๆ ก็สู้ถือว่าสู้อลินได้ก็ก็พอๆนะครับ ก็ผมใช้แต่เซตอย่างเงี้ย เพราะมันบวก status ก็โอเคอยู่ อ่านี่ก็เป็นสีเด้งนะครับเดี๋ยวจะมาเสนออีกอันนึงนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ